ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวโซเชียลมีเดียได้ข่าวว่าช่วงนี้เนี่ยที่ประเทศไทยเนี่ยอากาศแปรปรวนมากเลยใช่ไหมคะ วันนี้เลยจะมาสอนแต่งหน้าให้สวยทุกมุมพร้อมสำหรับท้าแดดท้าฝนกับอากาศบ้านเรานะคะ โอเคแต่งง่ายๆค่ะไปดูกันเลย ขั้นตอนแรกก็ทาครีมบำรุงหรือว่ามอยเจอไรเซอร์ที่ทาอยู่เป็นประจำทั่วใบหน้าและลำคอเลย ต่อมานะคะก็ทา ดี ดี บี บี หรือว่ารองพื้นตามปกตินะคะ แนะนำยี่ห้อที่เวลาโดนน้ำแล้วไม่เป็นคราบนะคะ หรือว่าเวลาที่มีเหงื่อแล้วไม่เป็นคราบนั่นเองนะคะ ใช้ได้นะ ก็เลือกยี่ห้อที่ทนทนหน่อยเด้อ ต่อมาในส่วนของแป้งพับนะคะ นุ่นใช้ Flower Vivi ซี ซี Powder นะคะ ของ ยูทิป นะ ตัวนี้เนี่ยไม่ว่าจะฝนหรือแดดนะคะ ด้วยตัวเนื้อแป้ง ซี ซี ตัวนี้ของ ยูทิป เนี่ย ทำให้ปรับกระจายแสงให้ผิวสวยเป๊ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะถ่าย selfie ในมุมไหน หรือว่าจะถ่ายในสถานการณ์ที่ฝนตกแดดออกยังไงก็สวยเป๊ะเวอร์ค่ะ ส่วนของคิ้วนะคะ นุ่นใช้ ยูทิป Flower Vivi Magic Eyebrow นะคะ สี Natural ตัวนี้เนี่ยเพิ่งออกใหม่ นุ่นชอบไอเดียของเขามากๆเลยนะคะ เพราะว่าตรงส่วนหัวเนี่ยมันจะเป็นหัวตัดเหมือนปากกาเมจิกนะคะ นุ่นก็จะใช้ทาฐานใต้คิ้วนะคะ เพื่อทำให้คิ้วของเราเนี่ยเด่นขึ้น ช่วยทำให้ใบหน้าของเราเด่นชัดขึ้นกล้องนะคะ แม้แต่เวลา selfie ในที่แสงแดดสว่างจ้า หรือว่าในที่มืดก็ตามค่ะ ส่วนของด้านในคิ้วนะคะ นุ่นจะใช้ ยูทิป Flower Vivi Perfect Brow Kiss นะ สีที่นุ่นใช้จะเป็นสีบราวน์นะคะ ก็ใช้คู่กับแปรงหัวตัดนะ แล้วก็ระบายทั่วรูปทรงคิ้วของเราเลยนะคะ สีที่นุ่นใช้เนี่ยจะเป็นอันกลางนะคะ ก็คือสีน้ำตาลกลาง ไม่เข้มไม่อ่อนไปค่ะ ต่อมานะคะ ในส่วนของปัดแก้มนะ นุ่นจะใช้ของนานะคะ สี Deep Throw นะ แต่ว่าถ้าใครมีสีชมพูใสๆก็สามารถใช้แทนกันได้นะคะ จากนั้นก็ดัดขนตาทั้งสองข้างเลย ในส่วนของมาสคาร่านะคะ นุ่นแนะนำให้เลือกมาสคาร่าที่กันน้ำได้ดีนะ แล้วก็ทนเหงื่อทนฝนได้ดีนะคะ เพราะว่าถ้าเราปัดมาสคาร่าเนี่ย แล้วออกไปเผชิญกับฝนเนี่ย ก็คงจะกลายเป็นแพนด้าได้นะคะ หากมาสคาร่าของเราเนี่ยไม่กันน้ำนะ ในส่วนสุดท้ายนะคะ ส่วนของปากนะคะ นุ่นเลือกใช้ ยูทิป Flower Vivi Whipping Tint นะ สีที่นุ่นเลือกใช้เป็นสีฟูเซียนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเขามี สาม สีด้วยกันนะคะ สีน่ารักทุกสีเลยนะ แต่ที่นุ่นเลือกสีนี้เนี่ย เพราะว่าจะช่วยทำให้ปากของเราดูโดดเด่นขึ้นอีกนิดนึงนะคะ เพื่อเวลาที่เรา selfie แล้วเนี่ย น่าจะได้ดูไม่จืดเกินไป เวลารวมกันทั้งหน้าทั้งคิ้วแล้วเนี่ย จะได้ทำให้สวยทุกมุมท้าแดดท้าฝนค่ะ ส่วนวิธีการทาของนุ่นนะคะ นุ่นก็จะใช้นิ้วชี้แตะที่ตัวติ้นนะคะ หลังจากนั้นก็ค่อยๆแตะจากด้านในริมฝีปากก่อนนะคะ ออกมาทางด้านนอก ให้ดูเป็นสองมิตินะคะ ก็คือเข้มด้านในแล้วก็อ่อนๆด้านนอกค่ะ ตอนนี้กำลังอินเทรนด์เลย เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการแต่งหน้าท้าแดดท้าฝนในลุคนี้นะ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมล่ะ ก็จะช่วยทำให้เราสดใสขึ้นนะคะ แล้วก็มั่นใจในทุกมุมไม่ว่าจะฝนตกหรือแดดออกนะคะ หรือว่าจะ selfie ในระดับความสว่างระดับไหน หรือว่าสภาพอากาศยังไงนะคะ ส่วนผลิตภัณฑ์ของ ยูทิป Flower Vivi เนี่ย สามารถหาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำหรือว่าตามห้างสรรพสินค้าทั่วไป แต่ว่าถ้าใครหาซื้อได้ไม่ครบทุกตัวเนี่ย สามารถหาซื้อได้ทางเว็บไซต์ที่นุ่นขึ้นให้ด้านล่างนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ